กรณียื่นคำให้การจำเลยในคดีแพ่ง โดยเฉพาะคดีที่โจทก์ฟ้องผ่านระบบ e filing ของศาล การยื่นฟ้องคดีผ่านระบบออนไลน์หรือ e filing ของศาลเนี่ย ฝ่ายจำเลยเองก็สามารถจะยื่นคำให้การผ่านระบบออนไลน์ได้เหมือนกัน ก่อนที่จะยื่นคำให้การเนี่ยจะต้องกรอกข้อมูลในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลของจำเลย มีเหมือนกันนะครับ กรณีที่เรายื่นกรอกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วปรากฏว่ากรอกยังไงก็กรอกไม่สำเร็จ ในระบบก็แจ้งเตือนอยู่นั่นแหละว่าให้เราตรวจสอบชื่อ ตรวจสอบนามสกุล ตรวจสอบเลขบัตรประจำตัวประชาชน ตรวจสอบเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน กรอกยังไงคีย์ยังไงก็ไม่ได้ วันนี้ผมมีวิธีแนะให้เราตรวจสอบครับ เบื้องต้นนะครับให้เราลองตรวจสอบเช็ค ชื่อนามสกุลสะกดให้ถูกต้อง สอง เช็คคำนำหน้าชื่อให้ถูกต้อง ประการที่สามให้เรามาเช็ควันเดือนปีเกิดให้ถูกต้อง ประการที่สี่ให้มาเช็คเลขประจำตัวประชาชนให้ถูกต้อง บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยต้องบอกว่าคนเราจะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขเดียวเสมอตั้งแต่เกิดจนยันเสียชีวิตนะครับยันตายเกิดยันตายมีเลขเดียวแต่เลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยจะเป็นเลขที่เปลี่ยนไปตามบัตรประชาชนที่เราต่ออายุมาจะไม่เหมือนกัน นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ถ้าบัตรหมดอายุแล้วเราไปต่อบัตรประชาชนใหม่เราจะได้เลขหลังบัตรใหม่เราตรวจสอบเลขหลังบัตรประชาชนให้ถูกต้องนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมดูด้วยนะครับว่าบัตรประชาชนที่เราได้มาจากลูกความจำเลยเนี่ยบัตรประชาชนนั้นหมดอายุหรือยังนะครับเคยมีนะครับกรอกยังไงก็กรอกไม่ผ่านกรอกไม่ได้เนื่องจากว่าสำเนาบัตรประชาชนที่ให้มาเนี่ยเป็นบัตรประชาชนของเก่าที่หมดอายุไปแล้วกรอกยังไงก็ไม่ผ่านฉะนั้นว่าให้เราตรวจสอบด้วยว่าบัตรประชาชนสำเนาบัตรเนี่ยที่ให้มาเนี่ยหมดอายุหรือยังนะให้เราเอาบัตรประชาชนแล้วก็เลขหลังบัตรประชาชนที่เป็นฉบับที่ต่อล่าสุดนะครับมากรอกถึงจะทำรายการผ่านได้หลังจากนั้นถึงจะแนบไฟล์คำให้การแนบไฟล์บัญชีพยานแนบไฟล์ใบแต่งทนายใบแต่งทนายก็ต้องเอาเฉพาะตัวไฟล์ใบแต่งทนายนะครับส่วนสำเนาใบอนุญาตให้เป็นทนายหรือตัวทนายเนี่ยต้องแนบอีกช่องหนึ่งนะครับแยกไฟล์ออกมาเอกสารทุกอย่างต้องทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับเพื่อแนบไปในระบบนะครับหลังจากนั้นก็กดยืนยันนะครับเท่านี้ก็เป็นอันสำเร็จสำหรับวันนี้เอาประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ